สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเกมเมอร์อีกแล้ว
เกมเมอร์
ไม่กลัว
ในเกม The Eye ครับ
ไม่กลัว
จาก part ที่แล้วผมเล่นนะ แต่คราวนี้เพื่อนผมเล่นแล้วครับ เปิดได้ก็ดี
อ้าว เปิดไม่ได้
เฮ้ยแสงแยงตา
เรามาเล่นกัน
เข้ามาห้องเดิมทำไมอ่ะ
มาเล่นเพลง
ยาวแรงนั้นในกา อู้หูหูหู
มาเหรอ
ไม่ไม่ไม่รู้ เปิดเสียงไว้ คุณเห็นผมไหม
เห็นคุณอยู่นี่อย่างไร
เอ้ย อะไรไป
เฮ้ย ใครซูมเนี่ยทำไมมันดูสว่าง
ไม่น่าปรับแสงเลย
โอเคใช้ได้ เอ้าหมดไปเออเนี่ย
โอเค
เอาแล้วครับเราพร้อมแล้ว วิ่งแล้ว เฮ้ย ห้องนี้ห้องอะไร ห้องน้ำอ่ะ อุ้ยไฟปิดเปิดอัตโนมัติ
แล้วก็จงดับ คาถาจงดับ
ลองดูว่ามันอยู่ไหนครับ ผมถ่ายอยู่
เฮ้ยถูกจับเออใช่ไหมเนี่ย มาดิไอพวกคนตูด
ห้องเฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน
ผมจะอยากจะทำธุรกิจ
รู้ตูด รู้ตูด
เพื่อปริ้นเพื่อปริ้นรูปนี้ขายนะเนี่ยรูปนี้ครับรูปนี้
ไอ้แก่อ้วนที่มี
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ากด
รูป ปริ้นปริ้นรูปนี้ไปขายนะฮะ
เฮ้ยจะบอกอะไรให้ ผมอยากจะทำธุรกิจ
รู้ตูด รู้ตูด
รู้ตัว
และไอ้และไอ้แก่อ้วนที่มีขี้ติดตูด
รู้ตัว ตอนที่ผมเป็นเด็กผมฝันอยากเจอผี
มันไม่ใช่
ผมจึงเฝ้าคอยไอ้ผีมา คมได้กระตุกขึ้นอดเล่นพีบีเลย ขึ้นไปได้ยังไงฮะเนี่ย
เออไม่รู้เหมือนกันนี่
เฮ้ยตอนนี้นะ วัฒนกรรมใหม่ครับ คอมพิวเตอร์ได้สามารถรับ
ทีวีนาเล็กทีวีนาเล็ก
รับโทรศัพท์ได้ครับ
ทีวีนาเล็กเดี๋ยวค่อยดูโทรศัพท์จะสั่นกลิ้งกลิ้งฮัลโหล
เฮ้ยแกมีสองตาแล้วลองใช้ตาหนึ่งดิ
อ้าวเดี๋ยวโอเค มันอยู่ที่ใต้ดินนะเราไม่ต้อง
เรางั้นเราไปได้เลยฮะ
อ่าเราเล่นแบบสไตล์
สไตล์เกาหลี
ที่
สดใสลาเริงเข้าไว้อะไรดีๆก็ตามมา
ไม่ใช่มันเจอแล้วนะ ไม่ใช่สดใสอยู่ดีๆแม่งเจอห้อง อย่างเงี้ย
อันนี้มันเข้าได้ ห้องนี้มันเข้าได้
เฮ้ย รูปอะไรวะแย่
เฮ้ยรูปเจ๋ง ห้องสมุดครับ
อืม โอเคห้องนี้โคตรชอบเลย
เจอหกอันแล้วนี่ระดับ normal
น้องเมาคุณบอกว่าอยากเล่น easy
normal ครับ
น้าเมา
normal ที่อยู่ในกาฟิลหรือเปล่าครับ
normal ตัวไหน ไม่เคยเห็นนะ มันชื่ออะไร อันนี้ก็เป็นอ้าวไม่ใช่ โอเค นั่นแหละ
ผมอยากเจอผีผมอยากเจอผี
รู้ตุ๊ด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ชัว
ห้องอยู่นี่ห้องห้องอยู่นี่
มาเรามาเปิดเพลง จ้ะ อ่ะ
เริ่มมา เดี๋ยวกดให้
อันนี้อาจจะกบจบคลิปหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยเราจะไม่จบแค่นี้กว่าจะครบ
เอ้ย
เฮ้ย อาจจะเจอวัฒนกรรมใหม่ก็ได้นะ
วัฒนกรรมอะไรอีก
อ้าวปิดเพลงทำไม
ไม่รู้ใครไปปิด
มันไม่ปิด
เฮ้ยไม่เป็นไรเปิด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 
วัฒนกรรมใหม่ครับ
อยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้เหรอ โทษนะครับเมื่อกี้
หลังจากที่เราได้เจอ สิ่งแปลกประหลาด เราไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยอ่ะ ดิฉันหาอะไรไม่เจอเลยอ่ะ โอ้โห
รีระวังตูด คุณเล่นต่อเลย
อ่ะเหมือนเดิมเลย
มืดไปปะเนี่ยโอเคปะ
ไม่ เอ้ยมืดไม่ได้มืดไปว่ะ
เล่นเลย
โอเค
โอเคเล่นเลยชัดละ เฮ้ยมันมาร้อง
เดี๋ยว จบแล้วฮะ
เราจบด้วยการเจอผีครับเก็บได้สี่ถุงเองนะ
พอ
วันหลังเราจะอาจจะเก็บให้ครบเลยก็ได้
ไม่เหรอ
มันหลัง
normal เราเล่นไม่ผ่านนะ easy เล่นผ่านมันอะไรกันนี่
เออ
ให้ดูภาพเกมเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ไม่ ตกใจ
ภาพเกมในครั้งสุดท้าย จำไว้นะ
มันมีเสียงไหมออกมาเลย
ไปโหลดด้วย
บาสหวัดดีว่ะเพื่อน
ไปโหลดด้วยนะเกมนี้อย่าลืมนะครับ The Eye นะจำเพลงได้ไหมตึนตึ๊ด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 พอแล้ว
ให้พี่ฉันเล่น
ขอจบรายการคุณบาสเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้บาสไอ้บาสอยู่นั่นแหละ
บาสและอาร์มเฮ้ยทำไมตัวหนังสือมันสีส้มวะเจ๋ง
ฉัน ขอแล้วจบเลยเย้ เย้